ผู้มีบุญทุกคน
บาลีว่าสิบปัญจะเอตัมมังคลมุตตมัง ด็อกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว นีโอเอ็กซิบิท เป็นบริษัทที่ ตกแต่งภายใน เป็นบริษัทที่ก่อสร้าง ให้เกิดความเรียบร้อยโดยประการทั้งปวง จันทรแสงสุวรรณวาว และบริษัท นีโอเอ็กซิบิท สามารถทำความงดงามให้เกิดขึ้น เป็นระเบียบเรียบร้อย ของที่มีมา เอามาเทินเอามาไม่สวย ต้องเก็บใส่ตู้เป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านก็เป็นตัวอย่างนะ คุณแม่มาริกา บอกว่า จันทรเป็นเด็กที่มีความเรียบร้อย วางของ ของสีเหมือนกัน ของเท่ากันก็วางสวย ไล่ตามเฉดสีต่างๆนอกจากนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ถ้าหากว่าใช้แล้ว ทำความสะอาดซักเรียบร้อยมาแล้วเก็บและเรียงเป็นแถว จะใช้วันนั้นจะใช้วันนั้นเรียงความคิดไว้ก่อนบอกไม่ยากเลย เวลาถึงเวลาใส่ไปไม่ยาก ก่อให้เกิดความสบายใจ นอกจากนี้แล้ว เอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆเรียนรู้ไว้ตลอดเลยนะ ตอนนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องต้องนี้ประสานอย่างนี้ต้องไป เรื่อยไปถึง จัดระเบียบความคิดให้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของช่าง ไม่ว่าจะเป็นช่างที่โรงงานก็ดี ไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานก็ดีประสานงาน จัด ควรจะทำอย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้ควรจะติดต่ออย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้เป็นประจำเลยเป็นแบบอย่าง และสำคัญที่สุด สร้างรายได้ สร้างความรับผิดชอบ ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบนะ มีความรับผิดชอบช่วยกัน ทำมาหากินด้วยกันรับผิดชอบด้วยกัน สร้างความละเอียด สร้างความสะอาดสร้างความเป็นแบบ เรียบร้อย ไม่แปลกใจ Neo Exhibit เจริญรุ่งเรืองตลอด Neo Exhibit มีแต่คนชอบมีแต่คนชม มีแต่คนใช้งานอย่างเสมอ บุญกุศลที่ท่านอยู่ในบุญตลอดเลย กตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ ดีกับพี่น้อง ใส่ใจในศาสนา จบปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากนี้แล้ว ก็ได้มีโอกาสสนองงานเสมอเสมอเสมอ งานมหางานคณะสงฆ์ก็ดี งานเกี่ยวกับเรื่องของภาคแปดก็ดี งานเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นวัดมเหยงมหาจุฬาก็ดี ก็ได้รับความกรุณาของศรัทธาของ สุภาพสตรีผู้นี้ ขอบุญกุศลจงบังเกิดขึ้นกับท่าน และหน่วยงาน Neo Exhibit ขอให้ดอกเตอร์ จันทรแสงสุวรรณวาว ประสบความสำเร็จในชีวิตสุขใจสบายใจ แช่มชื่นเบิกบานปีติและเป็นสุขด้วยเทอญ